5 ประเด็นต้องจับตาผีเรือชิง เอฟเอ คัพ การเจอกันของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ ซิตี้มันคือศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เป็นเรื่องศักดิ์ศรีของคนเมืองเดียวกัน ที่ไม่ว่าจะเป็นศึกไหนก็มักจะยอมกันไม่ได้ ยิ่งมาเจอกันในเกม FINAL มีแชมป์เป็นเดิมพัน มันยิ่งทวีคูณความเข้มข้นอีกหลายเท่า โดยเฉพาะในนัดชิงชนะเลิศ เอฟเอ คัพ ที่จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ 2 ทีมโคจรมาเจอกัน ยิ่งทำให้เกิดกระแสจนสื่ออังกฤษใช้คำว่า All Manchester Final ซึ่งผลลัพธ์จะออกเป็นแดงหรือฟ้าที่จะได้เฮคงต้องรอติดตามกัน อย่างไรก็ตามเกมที่เวมบลีย์มันมีนัยยะสำคัญอื่นๆที่น่าสนใจอีกไม่น้อย ซึ่งวันนี้สิงห์สนามจะเรียกน้ำย่อยสาวกของทั้งสองทีมด้วย 5 ประเด็นหลังจากนี้ที่คุณผู้ฟังเสพแล้วน่าจะช่วยเพิ่มอรรถรสให้อยากชมเกมนัดนี้มากยิ่งขึ้น เส้นทาง 3 แชมป์ประวัติศาสตร์ ในหน้าประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคือทีมเดียวเท่านั้นที่เคยคว้าทริปเปิลแชมป์ที่เป็นคว้าแชมป์รายการหลักทั้งพรีเมียร์ลีก เอฟเอคัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ในฤดูกาลเดียวกัน โดยที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็เคยคว้าทริปเปิลแชมป์เช่นกัน แต่ก็เป็น 3 แชมป์จาก 3 บอลถ้วย เอฟเอคัพลีกคัพและยูฟ่าคัพซึ่งต้องยอมรับว่าดีกรีความยิ่งใหญ่มันเทียบกันไม่ได้ อย่างไรก็ตามในฤดูกาลนี้ทีมเรือใบสีฟ้ากำลังอยู่ในเส้นทางเพราะพวกเขาคว้าพรีเมียร์ลีกมาครองเรียบร้อยแล้ว เหลืออีกเพียง 2 ก้าวก็คือนัดชิง เอฟเอ คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งมันจะดำเนินต่อไปได้ พวกเขาต้องปราบผีให้ได้ซะก่อน เรื่องนี้ถือว่าจริงจังและเป็นศักดิ์ศรีที่ยอมกันไม่ได้ โดยเฉพาะมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าตัวเอกของแมนยูไนเต็ดออกมาบอกว่าการขัดขวางแมนซิตี้สำคัญกว่าการได้แชมป์ เอฟเอ คัพเสียอีก การทำให้แน่ใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเป็นทีมเดียวที่ได้ 3 แชมป์นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลย ดับเบิลแชมป์ของเทนฮากนับตั้งแต่เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันวางมือ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการถอยหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ผ่านมาเปลี่ยนแปลงกุนซือมันแล้วมากมาย เต็มที่พวกเขาก็คว้ามาได้แค่แชมป์บอลถ้วยในยุคของหลุยส์ฟานกาลและโชเซ่มูรินโญ่ทว่าหลังจากได้แชมป์ยูโรปาลีกเมื่อปี 2017 หลังจากนั้น 5 ปีภายหลังการคุมทีมของโอเลกุนนาโซชาและลาฟลังนิกทีมจบด้วยการมือเปล่ามาตลอดทว่าการมาของเอริกเทนฮากกำลังพาทีมกลับมาล่าความสำเร็จอีกครั้งกุนซือชาวดัตช์เพิ่งพาทีมคว้าแชมป์ลีกคัพและกำลังมีลุ้นคว้าดับเบิลแชมป์ด้วย หากเอาชนะแมนซิตี้ได้ในเกมนัดชิง เอฟเอ คัพซึ่งมีแฟนบอลบางส่วนชี้ว่ามันจะเป็นการจบซีซั่นที่ประสบความสำเร็จมากกว่าอาร์เซนอลทีมรองแชมป์เสียอีก เพราะในพรีเมียร์ลีกพวกเขาก็จบอันดับ 3 ได้ตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนกัน เรือใบเป็นต่อเรื่องฟอร์มและความพร้อม นับตั้งแต่แมนซิตี้ได้โคตรกุนซืออย่างเป๊ปกวาดิโอลามากุมบังเหียน ต้องยอมรับว่าเมืองแมนเชสเตอร์ไม่เคยสงบสุขอีกเลย ยกเว้นฤดูกาลแรกที่มือเปล่า หลังจากนั้นกุนซือชาวสเปนิชเสกความสำเร็จให้แฟนบอลเรือใบสีฟ้าฉลองได้แทบทุกซีซั่น อย่างในฤดูกาลนี้ในสายตาแฟนบอลก็ต้องบอกว่าแมนซิตี้เหนือกว่าพอตัว หลังระเบิดฟอร์มโหดในช่วงท้ายฤดูกาลชนะเกมลีก 12 นัดติดต่อกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ถล่มเรอัลมาดริดแชมป์เก่าแบบสู้กันไม่ได้ สภาพทีมของทัพเรือใบสีฟ้าก็พร้อมมากๆ อาจมีเช็คฟิตรูเบน ดีอาส มานูเอล อาคานยี เควิน เดบรอย และแจ็คกรีลิช แต่ก็โอกาสสูงที่จะผ่านฟิตลงเล่น หรือถ้าไม่ไหวคนลงเล่นแทนเกรดบอลแทบไม่ต่างกันเลย ผิดกับทางแมนยูไนเต็ดที่จะอดใช้งานลิซันโด มาร์ติเนส มาเซล ซาบิเซอร์ และองโตนี่ มาซิยาว ที่บาดเจ็บ ฟอร์มรวมๆก็ไม่ค่อยแน่นอน แม้จะเก็บชัย 4 นัดส่งท้ายพรีเมียร์ลีกมันได้ก็ตามสถิติเจอการสูสีกว่าที่คิด แม้ภาพรวมแมนซิตี้จะดูเก่งกาจจนน่ากลัว แต่ถ้าเจาะสถิติการเจอกันของศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ตัวเลขไม่เคยโกหกใคร ต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดเป็นทีมที่สู้กับเพื่อนร่วมเมืองได้อย่างสูสี แค่สถิติ 10 เกมหลังสุดที่เจอกับเรือใบสีฟ้า ชนะ 5 เสมอ 1 และเป็นผีแดงที่ชนะคืนได้ถึง 4 นัด หรืออย่างในฤดูกาลนี้เจอกัน 2 หนในลีกทั้ง 2 ทีมก็ผลัดกันชนะทีมละ 1 ครั้ง โดยเกมล่าสุดเป็นลูกทีมของเอริกเทนฮากที่เก็บ 3 แต้มจากจังหวะปัญหาที่บรูโน่ เฟร์นันเดสยิงประตูตีเสมอที่มาคัส แรชฟอร์ดทั้งยืนล้ำหน้าและขวางทางวิ่งของนาธานอาเก้จนเป็นดราม่าถกเถียงกันสนั่นโซเชียล ปาฏิหาริย์ของฮาแลนด์การปรากฏตัวของเออร์ลิง ฮาแลนด์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ต้องเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์เพราะหัวหอกทีมชาตินอร์เวย์ระเบิดฟอร์มสุดโหดยิงประตูถล่มทลายกลายเป็นนักเตะที่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกต่อฤดูกาลมากที่สุดที่ 36 ประตู นอกจากนี้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ซัดไปอีก 12 ประตู แม้จะเหลือเกมนัดชิงกับอินเตอร์มิลานแต่ก็พูดได้เต็มปากแล้วว่าไม่มีใครไล่ทันทำให้เจ้าตัวนอนคว้าดาวซันโวของ UCL ไปอีกรายการฮาแลนด์กำลังมีลุ้นเป็นนักเตะคนแรกที่คว้าทริปเปิลดาวซันโว 3 รายการใหญ่ ทั้งพรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และ FA คัพแต่ก็เป็นโจทย์ที่ยากมากๆ เพราะปัจจุบันใน FA คัพเจ้าตัวยิงไปเพียง 3 ประตูตามหลังพอลมาลินจากเล็กแฮมผู้นำที่ยิงไป 8 ลูก เท่ากับว่าเกมนัดชิงชนะเลิศกับแมนยูไนเต็ดหากฮาแลนด์จะเอาดาวซันโวรายการนี้ต้องยิงอย่างน้อย 5 ประตู ซึ่งต้องลุ้นกันว่าหัวหอกเจ้าของฉายาจอมมารบูจะสร้างปาฏิหาริย์ได้หรือไม่